สิงห์บอลถ้วยของจริงครับเชลซีครับเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถบุกชนะวิลล่าได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วทางเอนโซเฟอร์นันเดสครับยิงประตูฟรีคิกสุดสวยนะครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมฟุตบอล เอฟ เอ ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นรอบที่ สี่ เป็นนัด replay เกมที่สองนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างเชลซีครับบุกไปเยือนทีมอย่างวิลล่าโดยเกมแรกครับเสมอที่บ้านของเชลซีก่อนศูนย์ต่อศูนย์ครับโดยในเกมนี้นะครับทางฝั่งของเชลซีก็ถือไม่ใช่งานง่ายเลยครับในการบุกไปเยือนทีมอย่างวิลล่าเพราะว่าสองเกมหลังสุดเชลซีแพ้รวดมานะครับแพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็เกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแพ้คาบ้านครับให้กับวูฟแฮมตันไปสองต่อสี่อาการไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางทีมอย่างวิลล่านะครับสถานการณ์นี้ถือว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ไม่ง่ายด้วยสำหรับเชลซีเพราะวิลล่านะครับเกมล่าสุดก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับพวกเขาบุกไปชนะทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดห้าต่อศูนย์แล้วก็สถิติในการเล่นในบ้านครับสิบสองเกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปสิบนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ สำหรับการจัดตัวผู้เล่นในวันนี้นะครับของทางมาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับผู้รักษาประตูที่เป็นทางเปโตรวิชครับเกมรับมีเบนชีเวลนะครับมาโลกุสโตบาเดียชิลดิซาซี่มิดฟิลด์คู่กลางครับเมื่อวานเป็นเอนโซเฟอร์นเดสครับจับคู่กับมอยเซสไกเซโดแผงเกมรุกนะครับก็มีมาดูเอเก้คอนเนอร์กาลาเกอร์นิโคลัสแจ็กสันและก็โคพาวเมอร์ครับส่วนทางทีมอย่างวิลล่านะครับเมื่อวานนี้นะครับทางฝั่งของอูไนเมรี่ครับก็จัดทีมมีทางเอมี่มาติเนสเป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับมีแมตตี้แคสโมเรโนคู่เซนเตอร์เป็นเดียโก้คาร์ลอสครับจับคู่กับลองเล่มิดฟิลด์คู่กลางครับปูบาก้ากามาร่าจับคู่กับดักลาสลุยเกมรุกครับเลออนไบลี่นะครับยูริทิเลมันแล้วก็มีทางจอห์นแม็กกินนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเมื่อวานนี้เป็นทางออลลี่วัสกินแหละครับ และเปิดฉากเกมนี้มาครับกลายเป็นเชลซีเลยครับที่มาเหนือความคาดหมายเลยครับทำได้ดีกว่าวิลล่านะครับโดยเชลซีครับออกนำก่อนครับจากลูกยิงในกรอบเขตโทษนะครับด้วยขวาของทางคอนเนอร์กาลาเกอร์เข้าไปอย่างสวยงามครับในนาทีที่สิบเอ็ดครับหลังจากนั้นครับเชลซีก็มาได้ประตูที่สองครับจากลูกโขกของทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับจากการขึ้นเกมด้านด้านขวานะครับมาดูเอเก้ครับจ่ายต่อไปกับทางมาโลกุสโตแล้วก็โยนจากทางด้านขวาครับเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันครับโขกเข้าไปขึ้นนำสองต่อศูนย์ครับในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับจบครึ่งแรกครับเชลซีนำสองต่อศูนย์ครับ จากนั้นนะครับครึ่งหลังออกสตาร์ทมาได้แค่แป๊บเดียวนะครับเชลซีครับก็มาได้ลูกฟรีคิกครับบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับระยะประมาณสามสิบหลาเยื้องมาทางซ้ายเล็กน้อยครับแล้วก็เป็นเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับตามภาพที่เห็นด้านบนครับปั่นด้วยขวาเข้าไปบอลเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามครับชนิดที่ว่าหมดปัญญาของทางเอมี่มาติเนสเลยครับ และหลังจากที่ยิงประตูนี้ได้ครับเอนโซเฟอร์นันเดสนี่สะใจสุดๆนะครับเจ้าตัวนี้เอามือชี้ไปที่เหมือนขมับนะครับแล้วก็ชูเสื้อหมายเลขแปดแล้วก็ชี้ลงพื้นแล้วก็ฉันอยู่ที่นี่ฉันอยู่ที่นี่ครับ ส่วนช่วงท้ายเกมครับวิลล่ามาได้ประตูตีไข่แตกครับในนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งจากมูซาเดียบี้นะครับแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับเกมนี้เชลซีก็บุกชนะวิลล่าสามประตูต่อหนึ่งเป็นเกมที่เชลซีทำผลงานได้อย่างโคตรสุดยอดเลยครับในเกมนัดนี้ครับ และหลังจากจบเกมนี้นะครับผู้สื่อข่าวครับก็ได้ไปถามทางมอริซิโอ โปเชติโน่นะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้ เขาบอกว่าเป็นเกมที่โคตรดีเลยครับแล้วก็นี่คืออาจจะเป็นเกมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ของเชลซีเลยก็ว่าได้เขาภูมิใจในลูกทีมทุกๆคนครับ ส่วนเอนโซ เฟอร์นันเดสครับหลังจากที่ดีใจไปแบบนั้นนะครับแล้วก็ในช่วงหลังจบเกมครับก็มีข่าวเหมือนกันนะครับทางเอเย่นของเจ้าตัวครับก็ได้มีการออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสครับไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายหนีจากเชลซีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเขาจะยังคงอยู่กับเชลซีต่อไปอย่างแน่นอนครับ ส่วนนี้นะครับก็คือโปรแกรมทั้งหมดนะครับในรอบ ห้า หรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของฟุตบอล เอฟ เอ ครับในฤดูกาลนี้ครับไล่โปรแกรมกันมาเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ตรงกับวันจันทร์นะครับคู่แรกครับตีสองสี่สิบห้าก็จะเป็นโคเวนทรีเจอกับไมล์สโตนและคืนวันอังคารนะครับมี สาม คู่ครับอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับตีสองครึ่งครับบอร์นมัธเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับตีสองสี่สิบห้าแบล็กเบิร์นโรเวอร์เจอกับนิวคาสเซิลและตีสามตรงในคืนนั้นนะครับลูตันทาวน์เจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ทีมแชมป์เก่าครับส่วนคืนวันพุธนะครับตีสองสี่สิบห้าครับก็มีเชลซีนะครับจะเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวูฟแฮมตันเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็ตีสามตรงลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์เจอกับทีมอย่างเซาท์แฮมตันละครับ ก็ถือว่าดูจากโปรแกรมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับก็ถือว่าทีมใหญ่ๆนะครับอย่างแมนซิตี้แมนยูเชลซีลิเวอร์พูลครับก็ถือว่าเจอกับงานไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าน่าจะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ทั้ง สี่ ทีมเลยละครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นของเชลซีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลูกฟรีคิกของเอนโซ เฟอร์นันเดสสวยหรือเปล่านะครับแล้วคิดว่าฤดูกาลนี้นะครับฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับใครจะเป็นแชมป์คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยเลยกันนะครับซูซูกิครับจัดแคมเปญสุดพิเศษนะครับต้อนรับปีมังกรนะครับซูซูกิ Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุดครับออกรถยนต์ซูซูกิในวันนี้นะครับขับฟรีไปเลยครับเก้าสิบวันพร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาทหรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษครับผ่อนสบายๆสนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดเมษายนนี้เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ